유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 yeah, yeah, yeah.
ต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ Channel เกษตรหมวกฟางครับเพื่อนๆสำหรับสัปดาห์นี้นะฮะเพื่อนต้องขออภัยเพื่อนๆเป็นอย่างสูงฮะเนื่องจากว่าเราไม่ได้มาถ่ายทำวิดีโอตอนที่เราได้ติดตั้งระบบเป็นแบบว่าเป็นสปริงเกอร์นะครับตอนนี้เกษตรหมวกฟางของเราก็คือ เอ่อที่เราได้วางแผนไว้ครั้งก่อนนะว่าเราจะทำแบบระบบน้ำรอบสระนะฮะแต่ว่าครั้งนี้นะฮะเราไม่ได้ทำ เราไม่ได้ถ่ายทำไว้ฮะแต่ว่าผลของมันนะฮะพอดีผมไม่ได้อยู่นะผลของการทำสปริงเกอร์ก็นี่ฮะชุ่มไปทั้ง ทั้งพื้นที่เลยครับเพื่อน และตอนนี้นะฮะผมก็ได้มีโอกาสได้มาดูนะครับเป็นวันอาทิตย์เนาะ วันอาทิตย์ช่วงสักประมาณบ่ายสามโมงตอนนี้ครับแดดก็ยังดีอยู่นะครับ ก็ปรากฏว่านะครับสปริงเกอร์ที่ทำงานก็ดูฮะ ก็ถือว่าทำงานได้ดีฮะพื้นที่ก็ชุ่มไปทั้งพื้นที่นะครับเพื่อน นะฮะ ซี อี โอ ของเราก็ไม่อยู่อีกเช่นเคยนะครับวันสัปดาห์นี้เนาะแล้วก็สำหรับ ครั้งนี้ที่เราได้เดินอ่าระบบน้ำไปนะฮะ รายละเอียดเป็นยังไงฮะเดี๋ยวเรามาดูกันครับเพื่อนๆครับ เอาส่วนแรกเลยแล้วกันนะฮะเพื่อนเราได้ย้ายปั๊มนะฮะปั๊มโน่นนะฮะเดี๋ยวเราขอเดินไปดูปั๊มก่อนอธิบายนะฮะ เราย้ายปั๊มนะครับจากการสูบน้ำจากสระนะครับ จากสระใหญ่เดี๋ยวเอาทางไหนดีเดี๋ยวผมขอเดิน วนลงไปดูสระน้ำก่อนนะ นะฮะเพื่อนๆก็ดูบรรยากาศไปพลางๆก่อนนะฮะเพื่อน ตอนนี้พอดีแดดก็แรงเลยอะ สำหรับผมดีคุณย่าเป็นไงคุณย่าสบายดีไหมครับคุณย่า
สวัสดีจ้า
สบายดีนะครับ
จ้า
วันนี้มาดูสวนแล้วคุณย่ามาดูตัวอย่าง
จ้า
คุณย่าจะไปติดที่สวนแล้วครับ <laughs> รอหลานเนาะย่าเนาะ เอาละครับเพื่อนเดี๋ยวเราจะไปดูตรงที่เราสูบน้ำนะซึ่งเป็นปั๊มน้ำ ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับที่เราได้ติดตั้งไว้นะครับปัจจุบันนี้เราย้ายจากการสูบน้ำนะครับจากสระชลประทานมาไว้ที่สระของเราเองคือสูบ สูบจากสระของเรานะครับขึ้นไป แบบ ให้กับพืชที่อยู่รอบๆสระ นะครับทำไมถึงต้องสูบนะครับเขาอยากลองทดลองนะครับว่าถ้าสูบน้ำจากสระเนี่ย มันจะแห้งหรือเปล่าในฤดูนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันฮะ ดูฮะนี่ฮะคือปั๊มที่เราใช้สูบนะครับเนี่ยฮะ คือเราย้ายจากการสูบสระชลประทานมาไว้ที่สระ ของเราเองครับเนี่ยฮะเพื่อนๆฮะสูบขึ้นมา นี่เลยนะฮะเพื่อน แล้วไปยังไงต่อเดี๋ยวไปดูฮะ แล้วเขาไปยังไงต่อเดี๋ยวเราไปดูก่อนอ่า เนี่ยนะฮะ นี่ครับ เรามันแยกฮะแยกเป็นสองฝั่งครับ ฝั่งแรกฮะก็คือใส่ อ่าเนื่องจากเป็นท่อขนาดสองนิ้วนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ สองนิ้วไหม อ่าเป็นท่อนะครับขนาดสองนิ้วเนี่ยฮะเพื่อนฮะ สองนิ้วท้วนเลยครับเราก็แยกออกไปสองฝั่งนะครับเพื่อน เป็นท่อ พี อี เขาเรียกท่อ พี อี นะครับขนาด น่าจะสามสิบหกมิลลิเมตรนะครับสามสิบหกมิลลิเมตรเดินไปรอบสระเลยอย่างนั้นเลยฮะเพื่อนฮะโน่นครับ เดินไปรอบสระเลยครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ ก็ออกจากท่อ พี อี แล้วก็เดินไปรอบสระเลยจากนั้นนะฮะพอออกจากท่อ พี อี เสร็จนะครับเพื่อนๆเราก็ ต่อออกท่อไมโครนะครับ เขาเรียกท่อไมโครไหมฮะเนี่ยฮะ อย่างนี้ครับต่อไปครับไปใส่กับสปริงเกอร์นะครับผมจำขนาดไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะเขียนขึ้นใน description ให้เพื่อนดูแล้วกันนะฮะ ต่อไปยังสปริงเกอร์นะครับซึ่งมีการคำนวณปริมาณน้ำที่ออกต่อหัวเรียบร้อยแล้วนะครับ มีการคำนวณเรียบร้อยแล้วฮะก็ เดินรอบสระเลยนะครับทีนี้สปริงเกอร์อย่างเงี้ยฮะ เนื่องจากว่าเราไม่ต้องการประหยัดน้ำนะ เราก็เลยใช้เป็นท่อแบบเป็นเป็นหัวจ่ายสปริงเกอร์ไปเลยนะครับ รอบสระเราเลยครับดังนั้นนะฮะจะทำให้พื้นที่นี้นะฮะ ฝั่งทางทิศตะวันออกเนี่ยซึ่งเป็นพื้นที่แคบเนี่ยชุ่มตลอดทั้งแนวเลยครับเพื่อน ส่วนฝั่งอื่นก็จะมีรัศมีของสปริงเกอร์กระจายนะครับเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับขนาดสองเมตรนะครับเป็นอย่างน้อยเลยนะครับดังนั้นต้นไม้เราสามารถปลูกได้ทั่วเลยฮะ นะครับเพื่อนๆทั่ว ทั่วสระเลยสามารถปลูกได้นะครับเพื่อนๆตรงนี้ อ่าเนี่ยแหละครับเพื่อนสิ่งที่เราได้ทำไว้นะครับสำหรับโครงการเกษตรหมวกฟางของเรานะครับเพื่อนๆเนี่ยครับ อ่าแล้วมีอะไรอีกมีอะไรอีกที่เราเปลี่ยนแปลงนะครับก็ย้ายจุดติดตั้งโซลาร์เซลล์นั่นเองครับเอามาไว้ใกล้ๆนะฮะแต่ว่ายังไม่ได้ทำแบบเป็นนั่งร้านหรือเป็นแบบหลังคาขึ้นไปให้กับตัวโซลาร์เซลล์นะฮะเพื่อนตอนนี้ ตอนนี้ไปดูหน่อยฮะ ไปดูคณะกรรมการบริหารของเราคุยกับ ซี อี โอ ใหญ่ของเรานะครับ ซี อี โอ ใหญ่ของเราไลน์คอมาเนี่ยฮะสวัสดีครับ ซี อี โอ ตอนนี้เรากำลังถ่ายคลิปเกษตรหมวกฟางอยู่ครับ ถึงไหนแล้วครับ ซี อี โอ ใหญ่ครับ
ใกล้จะถึงขอนแก่นแล้วครับผม
จะถึงขอนแก่นแล้ว ซี อี โอ ไม่อยู่สักทีเลยฮะมีเวลาสำคัญไม่เคยอยู่ครับ ซี อี โอ เอาละฮะเพื่อนตอนนี้เราไปดูกันต่อนะครับว่าเราเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างนะครับเพื่อน เอาละ มีการเปลี่ยนแปลงโซลาร์เซลล์เสร็จแล้วนะครับ หากเพื่อนๆจำได้นะครับสำหรับฟาร์มเกษตรหมวกฟางของเรานะฮะระบบน้ำของสระนะครับไอ้เก่าของเราที่เป็นสระมรกตนะฮะที่ ซี อี โอ เอาขึ้นแบบ คลิปกระจอกกระจอกที่ใส่ให้นะฮะ เห็นไหมฮะ มันมีปั๊มตัวหนึ่งมันตายไปแล้วนะครับมันตายไปแล้วล่ะปั๊มตัวนั้น เราทำยังไงฮะเนี่ยผมเดินเลยไปแล้วเนี่ยฮะ เราเปลี่ยนระบบน้ำใหม่ครับเพื่อนเนี่ยฮะระบบน้ำที่มาจากปั๊มตัวใหม่นะฮะที่สูบจากสระขึ้นมาครับ เอามาใส่กับระบบสระเดิมครับนี่ เราก็แยกออกไปครับแล้วก็ไปตัดปั๊มตัวเดิมออกก็คือปั๊มตัว ปั๊มชักนะตัวเก่ากับแผงโซลาร์เซลล์สองแผงอ่ะ เราตัดทิ้งไปแล้วฮะเนื่องจากว่ามันใช้งานไม่ได้ครับปัจจุบันปั๊มมันเสียไปแล้วแล้วอีกอย่างนะฮะเวลานี้ก็คือประมาณบ่ายสามโมงเนี่ย แดดนะครับ มันมีร่มนะ มาบังโซลาร์เซลล์อันเก่าของเรานะฮะบังเรียบร้อยนะปั๊มเนี่ยไม่ทำงานเลยฮะเพื่อน เราก็เลยต้องย้ายมาใช้กับระบบใหม่ทั้งหมดนะครับเพื่อนครับ โอเคฮะนี่คือการเปลี่ยนแปลงสำหรับฟาร์มเกษตรหมวกฟางของเรานะครับเพื่อนยังไงก็ฝากเพื่อนกดติดตามกด subscribe กับ channel ของเราด้วยนะฮะเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้เพื่อนดูตอนเราที่ตอนที่เรานำปลามาเลี้ยงนะครับเพื่อน <laughs> ต้องคำนวณปริมาณน้ำก่อนเลยกันนะครับฝากเพื่อนกดติดตามด้วยครับสำหรับคลิปนี้ขอลาเพื่อนไปก่อนครับสวัสดีครับ